สวัสดีครับ ผมไปจากช่อง Pipepolar นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Event อภิมหาศึกประลองสุดยอดเจ้าแมลงแห่ง Arataki ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ช่วงค่ำวันหนึ่งในเมืองอินาซุมะ เราและไพมอนที่กำลังมุ่งหน้าไปยังกิลด์นักผจญภัยก็ได้ยินเสียงคนคุยโวยวายลั่นถนน พอหันไปดูก็ได้รู้ว่าเป็นพวกแก๊ง Arataki นั่นเองครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าอิโตะได้พ่ายแพ้การแข่งแมลงให้กับเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเหล่าลูกน้องของอิโตะก็ไม่ยอมคิดว่าเด็กคนนั้นน่าจะใช้กลโกงอะไรบางอย่าง แต่อิโตะเองก็บอกว่าวันนั้นเขาแค่ประมาทไปหน่อยก็เท่านั้น และเขาเองก็ไม่สนใจแล้วด้วย ยังไงเขาก็จะจัดงานอภิมหาศึกประลองสุดยอดเจ้าแมลงแห่ง Arataki ตามแผนเหมือนเดิม ถ้าผู้ชมได้เห็นด้วงตัวเก่งที่เขาตั้งชื่อว่าแดงเรืองฤทธิ์ไม้หนึ่งแล้วก็ ทุกคนต้องตะโกนเชียร์ตัวเขาแล้วก็จะทำให้เจ้าเด็กคนนั้นกลัวจนขาสั่น ไม่มีทางใช้ลูกไม้อะไรได้ยังไงเขาก็ชนะแน่นอน พอลูกน้องได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโล่งใจ แต่ในเรื่องการจัดงานประลองเจ้าแมลงนั้น ตอนนี้พวกเขาเองก็ยังมืดแปดด้าน เพราะไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เท่าที่รู้ตอนนี้คือต้องไปยื่นเรื่องกับสำนักเทนเรียว และจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่เป็นค่าเช่าสถานที่ด้วย อิโตะจึงเสนอให้ทุกคนทำงานกันมากขึ้นก็น่าจะพอหาเงินได้แล้ว ส่วนเรื่องที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือ การหาสมาชิกนักประลองแมลงมาร่วมทีมเพิ่มครับ เพราะเด็กคนนั้นบอกเอาไว้ว่าเขาจะพาสมาชิกฝีมือดีมาอีก 5 คนมาสู้กับฝั่งอิโตะครับ ตอนแรกอิโตะเองก็คิดว่าจะไปชวนคนนู้นคนนี้ในเมืองมาร่วมทีม แต่พอมานึกๆดูดีๆแล้ว ถ้าทำแบบนั้นเรื่องน่าอายที่เขาแพ้ให้กับเด็กแค่คนเดียวเนี่ยก็จะกระจายไปทั่วเมืองเลยครับ ในจังหวะนั้นไพมอนก็กล่าวทักทายขึ้นมาพอดีไพมอนสรุปเรื่องราวทั้งหมดว่าก็แค่อิโตะไปแพ้ให้กับเด็กคนนึง แล้วก็กำลังหาทางแก้แค้นเฉยๆ ลูกน้องของอิโตะจึงอธิบายให้ฟังว่า ในวันนั้นมีเด็กคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าแม่ทัพฮานาคาโดะฉวยโอกาสตอนที่อิโตะล้ามาจากการประลองก่อนหน้า แล้วใช้โอนิคาบุโตะตัวใหญ่เบิ้มชนแมลงของลูกพี่เขาจนหงายท้องไป อิโตะได้ชวนให้เรามาร่วมทีมในการประลองแมลงครั้งนี้ แต่ไพมอนก็ไม่สนใจเพราะคิดว่าอิโตะก็แค่อยากแก้แค้นแล้วก็จะมาหลอกใช้งานเราฟรีๆ อิโตะจึงบอกว่าถ้าตอบตกลงช่วยเขาเนี่ยเขาจะให้คูปองกินราเมงร้านขึ้นชื่อฟรี 2 เดือนกับเรา ซึ่งตัวเขานั้นก็ได้คูปองนี้มาจากเด็กที่เขาเคยประลองแมลงอีกทีนึง ถึงเขาจะไม่รู้ว่าไอ้เจ้าร้านขึ้นชื่อที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ พออิโตะอธิบายเสร็จก็รีบให้เราตกลงโดยไม่เปิดโอกาสให้เราคิดก่อนเลย แต่ไพมอนก็เห็นว่าอิโตะดูคึกขนาดนี้ก็ไม่อยากจะขัด แค่ชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ก็คงไม่ได้ยากอะไรครับ หลังจากที่เราไปยื่นเรื่องจัดงานที่สำนักเทนเลียวแทนแก๊ง Arataki เสร็จ เราก็ตามพวกเขาไปที่ลานกิจกรรมและช่วยกันสร้างเวทีประลองพร้อมกับติดผ้าโปรโมทกิจกรรมด้วยกัน พอเตรียมเวทีเสร็จ อิโตะก็รีบควักแมลงตัวเก่งแดงเรืองฤทธิ์ไม้หนึ่งของเขาออกมาให้เราและไพมอนได้ชมครับ ระหว่างที่เรากำลังยืนคุยกันอยู่นั้น เด็กน้อยคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพูดจาท้าทายปากแจ๋วใช่แล้วครับเด็กคนนี้ก็คือแม่ทัพฮานาคาโดะที่เอาชนะอิโตะได้นั่นเองแต่ครั้งนี้อิโตะค่อนข้างมั่นใจและบอกว่าจะไม่ประมาทแบบครั้งก่อนแล้วแม่ทัพฮานาคาโดะไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาส่งลูกน้องมาท้าประลองแมลงในทันทีเมื่ออิโตะได้ยินดังนั้นก็เลิกสนเรื่องโปรโมทงานประลองและขอส่งไพมอนไปรับมือพอลูกน้องของแม่ทัพฮานาคาโดะได้เห็นแมลงสีแดงฉูดฉาดของฝั่งอิโตะก็พูดขึ้นว่าสิ่งสำคัญในการประลองก็คือการเลือกแมลงที่มีความสามารถและการสั่นพ้องกับพลังธาตุไฟฟ้าแต่ไพมอนก็เถียงว่าสิ่งสำคัญคือการใช้เวลาในการฝึกเทคนิคการประลองต่างหากถึงการประลองครั้งนี้จะเป็นการลงสนามครั้งแรกของไพมอนซึ่งเธอและอิโตะก็เตรียมกลยุทธ์การประลองก่อนลงสนามจริงกันแป๊บเดียวแต่ไพมอนก็สามารถเอาชนะการประลองได้อย่างสบายๆครับลูกน้องของฝั่งแม่ทัพฮานาคาโดะได้กล่าวขอโทษที่เขามาแพ้ให้กับมือใหม่แบบนี้แต่แม่ทัพก็บอกว่าไม่เป็นไรและให้เขาช่วยไปบอกทหารคนอื่นๆให้เตรียมตัวลงสนามด้วยโดยเขาจะส่งลูกน้องอีก4คนมาประลองกับเราครับพออิโตะได้ยินดังนั้นเขาก็เลิกสนเรื่องการจัดงานและหันมาสนใจการประลองกับฝ่ายเด็กน้อยแม่ทัพฮานาคาโดะแทนพออิโตะได้เห็นไพมอนโค่นศัตรูได้ก็ทำเขาเลือดร้อนไปด้วยทำให้เขานึกถึงสมัยที่เป็นนักประลองแมลงมือใหม่ที่เพิ่งเคยส่งคำท้าให้กับคนเก่งๆในครั้งแรกไพมอนจึงสงสัยแล้วก็ถามขึ้นมาว่าสมัยก่อนอิโตะก็มี moment แบบเอาชนะคนเก่งๆได้ด้วยเหมือนกันเหรอจนสุดท้ายแล้วสมาชิกแก๊งอาราตากิก็เฉลยให้ฟังว่าตอนนั้นอิโตะแพ้ราบคาบเลยครับอิโตะบอกว่าเขาไพมอนและเราจะต้องเอาชนะลูกน้องของแม่ทัพฮานาคาโดะเพื่อให้แม่ทัพของอีกฝ่ายออกมาเผชิญหน้ากับเขาด้วยตัวเองไพมอนก็บอกว่าการประลองเมื่อกี้ก็สนุกดีแถมมีรางวัลเป็นราเมงฟรีรออยู่ด้วยสุดท้ายจึงตอบปากรับคำร่วมทีมกับอิโตะในที่สุดครับเราทั้ง3คนก็ประลองกับลูกน้องของแม่ทัพฮานาคาโดะไปในทุกๆวันและหลังจากที่เราเอาชนะการประลองแล้วเราก็ได้ถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของแม่ทัพจากพวกเขาครับลูกน้องคนแรกหัวการค้าบ้าพลังบอกว่าเธอเองก็ไม่ได้สนิทกับแม่ทัพอะไรมากมายมีความสัมพันธ์กันแค่ร่วมธุรกิจกันก็เท่านั้นเธอมักจะหากิ่งไม้และก้อนหินไปให้ร้านขายของชำแล้วที่ร้านเนี่ยก็จะเอากิ่งไม้ก้อนหินพวกนั้นมาทำเป็นของประดับแต่งกระถางบอนไซซึ่งแม่ทัพก็เป็นลูกค้าที่มาซื้อของเหล่านั้นไปครับลูกน้องคนที่2หัวหน้าคณะละครด้วงทองบอกว่าในอดีตเขาเป็นเจ้าของคณะละครโอนิคาบุโตะซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้จักกับแม่ทัพดีสักเท่าไหร่เมื่อก่อนตอนที่คณะละครขาดคนเข้าชมก็มีแม่ทัพที่คอยแวะมาชมอยู่ตลอดแถมยังจำชื่อโอนิคาบุโตะทุกตัวของคณะละครได้อีกต่างหากแม่ทัพก็เป็นเหมือนผู้สนับสนุนเพียงคนเดียวของเขาในตอนนั้นครับลูกน้องคนที่3ช่างทำกรงบอกว่าเมื่อก่อนเขาหลงไหลในงานไม้แต่ก็ไม่เคยคิดหาวิธีจะเพิ่มคุณค่าให้กับงานไม้เลยจนวันหนึ่งเขาได้มาพบกับแม่ทัพและได้ฟังแม่ทัพอธิบายเรื่องการประลองแมลงเขาเกิดความประทับใจและได้เริ่มใช้ความสามารถด้านงานไม้มาสร้างกรงแมลงเพื่อสนับสนุนแม่ทัพครับลูกน้องคนที่4เรือใหญ่จอมก่อกวนบอกว่าเมื่อก่อนเขาเคยเป็นนักเลงหัวโปกคอยทะเลาะต่อยตีและดูถูกคนอื่นเขาไปทั่วจนได้เจอกับแม่ทัพที่เข้ามาท้าและเอาชนะเขาในการประลองแมลงทำให้เขาคิดได้ว่าขนาดแค่การประลองแมลงแค่นี้เขายังทำมันได้ไม่ดีเลยนับจากวันนั้นการประลองแมลงก็เหมือนการพิสูจน์ตัวเองสำหรับเขาและเขาก็เตือนเราด้วยว่าอย่าไปเป็นศัตรูกับแม่ทัพเพราะเราไม่มีทางสู้เขาได้แน่นอนครับพอมาถึงวันสุดท้ายวันที่เราจะได้เผชิญหน้ากับเด็กน้อยแม่ทัพฮานาคาโดะ ตัวแม่ทัพก็รู้สึกทึ่งเพราะเขาไม่คิดว่าแก๊ง Arataki จะสามารถเอาชนะการประลองได้ขนาดนี้ เขาขอถอนคำพูดที่สบประมาทพวกเราเอาไว้ก่อนหน้านี้ และจะประลองแมลงกับเราอย่างสุดกำลัง และแน่นอนว่าในศึกสุดท้ายแบบนี้ ก็ต้องเป็นหัวหน้าแก๊ง Arataki เป็นคนออกโรงเองครับ การประลองดำเนินไปอย่างดุเดือดและสุดท้ายอิโตะก็เป็นฝ่ายชนะ แม่ทัพฮานาคาโดะรู้สึกสนุกมากที่ได้ประลองแมลงกับอิโตะและไม่อยากให้ความสนุกนี้จบลงแค่ในเวลาไม่กี่นาที ตอนนี้เรื่องแพ้ชนะก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป เขาร้องขอให้ประลองกันใหม่แบบเน้นสะใจก็พอ อิโตะรับคำท้าและประลองกับแม่ทัพฮานาคาโดะต่อไปจนสุดท้ายเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป1วัน เรากลับมาที่ลานประลองใหม่อีกครั้ง แต่สองคนนั้นก็ยังประลองแมลงกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนไม่ได้พักจนมาถึงตอนนี้เลยครับ พวกเขาประลองกันไปทั้งหมด 1,141 ครั้ง และเถียงกันว่าใครเป็นฝ่ายที่ชนะมากกว่าแบบไม่มีใครยอมกันเลย จะหันไปถามสมาชิกแก๊ง Arataki ให้ช่วยเป็นพยานยืนยันก็ไม่ได้ เพราะสมาชิกแก๊งก็ง่วงจนไม่ไหวแล้ว ในที่สุดอิโตะก็ยอมให้แม่ทัพเป็นฝ่ายชนะไปก่อนก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็ชนะกลับคืนมาได้อยู่ดีครับ อิโตะเอาคูปองกินราเมงฟรีให้กับไพมอนตามที่เขาสัญญาเอาไว้ ก่อนที่เขาจะขอตัวไปประลองแมลงต่อที่สนามประลองฝั่งแม่ทัพฮานาคาโดะพออิโตะจากไปแล้วสมาชิกแก๊ง Arataki ก็วิ่งกลับมาพร้อมกับจดหมายของชิโนบุ เนื้อความในจดหมายบอกเอาไว้ว่าชิโนบุยังติดงานอยู่และยังกลับไม่ได้สักพัก ในช่วงนี้ก็อยากให้อิโตะอยู่อย่างเงียบๆอย่าเพิ่งไปทำอะไรเอิกกระเลิกแล้วก็อย่าพาลูกน้องไปก่อเรื่อง ในระหว่างการเดินทางชิโนบุได้เจอกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่ชื่นชอบการประลองแมลง ซึ่งเด็กคนนั้นก็มีเพื่อนที่ชอบการประลองแมลงอยู่เหมือนกันด้วย พอเธอเล่าให้ฟังว่าอิโตะก็ชอบประลองแมลงเหมือนกัน เด็กคนนั้นก็อยากเจออิโตะมาก สุดท้ายเธอจึงบอกสถานที่ที่อิโตะชอบไป และให้เด็กน้อยเป็นคนไปตามหาอิโตะเอง เด็กคนนั้นยังบอกเอาไว้อีกว่า ถ้าอิโตะชนะเขาได้เขาก็จะพิจารณาเข้าร่วมแก๊ง Arataki ครับ ซึ่งในตอนท้ายของจดหมายชิโนบุก็เขียนทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าอย่าเล่นสนุกกันจนลืมกินข้าวด้วยนะครับสรุปคือเด็กคนนั้นก็เป็นฝ่ายเดียวกับแก๊ง Arataki แต่เขาไม่ได้พูดจาดีๆแบบเด็กทั่วไปก็เลยทำให้อิโตะเข้าใจว่าเด็กคนนั้นเป็นศัตรู ซึ่งชิโนบุเดาพฤติกรรมของอิโตะถูกทั้งหมด ตั้งแต่เรื่องการเล่นสนุกเพลินจนลืมกินข้าว ทั้งเรื่องการจัดงานวุ่นวายต่างๆ ไพมอนจึงเห็นว่าคนที่ควรจะได้คูปองกินราเมงฟรีเป็นรางวัลที่สุดเนี่ยก็คือชิโนบุนั่นเองครับ เอาไว้ชิโนบุกลับมาเมื่อไหร่ค่อยไปกินราเมงด้วยกัน แต่พอมานึกดูอีกทีอิโตะไม่ได้บอกเอาไว้นี่นะว่าร้านราเมงฟรีมันอยู่ที่ไหน สุดท้ายเราก็ต้องไปหาร้านกันเองครับ หลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างได้คลี่คลาย เราก็ได้กลับมาที่ลานประลองและเจอกับเด็กน้อยแม่ทัพฮานาคาโดะอีกครั้ง สนามประลองที่พูดถึงกันในวันก่อนก็คือบ้านของแม่ทัพนั่นเองครับ อิโตะไปที่บ้านของแม่ทัพและได้เจอกับคุณปู่ เขาได้พูดคุยกับคุณปู่ในเรื่องราวต่างๆนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับการเลี้ยงดูอาหารหรือสนามฝึกซ้อมโอนิคาบุโตะ เมื่อแม่ทัพเห็นอย่างนั้นก็เลยปล่อยให้อิโตะได้คุยกับคุณปู่ของเขาต่อไป ส่วนตัวแม่ทัพก็เดินทางกลับมารอที่นี่ เพื่อปล่อยให้อิโตะและแมลงตัวเก่งของเขาได้พักผ่อน เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันเอาไว้ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อน สวัสดีครับ